อันนี้เป็นวิธีแช่น้ำแบบหน้าร้านนะคะ เราหนูจะเอาน้ำที่ละลายแล้วแบบนี้มาแช่ในน้ำเย็นนะคะ แล้วก็เติมน้ำแข็งตลอดทั้งวันเลยนะ หนูจะไม่เอาน้ำที่แบบว่าแข็งๆอ่ะ ที่ถุงซีลแข็งๆอ่ะมาแช่ เพราะว่ามันจะจิ้มกันแตก นะคะ แช่แบบนี้อยู่ได้ 7-10 วันนะคะ เติมน้ำแข็งตลอดทั้งวันเลย มะพร้าวกับข้าวโพดเอามาแช่ในนี้ได้รวมกันได้นะคะ เพราะว่าหนูเติมน้ำแข็งตลอดทั้งวันคือแช่ในน้ำเย็นเย็นเจี๊ยบได้นะ มะพร้าวกับข้าวโพดนะคะ ส่วนเผือกนะคะ ตอนนี้เผือกหน้าร้านหมดแล้วเนาะ หนูจะแช่ในน้ำเย็นแบบเย็นเฉยๆคืออีกถังนึง คือแช่แค่น้ำเย็นเลย แช่น้ำเย็นปกติอย่างเดียว ไม่เติมน้ำแข็ง เราคือแบบให้มันอยู่ในอุณหภูมิที่จุ่มไปแล้วแบบเย็นได้ แบบเราจุ่มได้เนาะ แบบจะไม่เย็นเจี๊ยบ อันนี้ก็คือหน้าร้านนะคะ แช่แบบนี้อยู่ได้ 7-10 วัน ส่วน มะพร้าวกับข้าวโพดโรงงานส่งออกปกตินะคะ เผือกถ้าสมมติว่าใครอยากรับไปขายสามารถแจ้งโรงงานได้นะ แต่ว่าโรงงานไม่ได้ส่งออกแล้วนะคะทุกคน ถ้าเผือกใครที่รับไปแล้วเกิดความเสียหายใดๆ โรงงานจะไม่รับผิดชอบนะคะ นี้เป็นน้ำแข็งๆนะคะ ที่เอาออกมาจากโรงงานคือหน้าร้านก็คือจะปล่อยไว้อย่างนี้เลยใส่ตะกร้ามาอยู่ในถุงไว้อย่างนี้เลย ให้มันละลายไปของมันเองเรื่อยๆนะคะ จะไม่เอาไปแช่กันในรวมกับในถังเมื่อกี้เนาะ เพราะว่ามันจะกอติดกันแล้วมันก็จะไปจิ้มถุงอื่นแตกนะคะ นี่คือถังที่เอาไว้แช่น้ำข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดเผือกมะพร้าวนะ ในนี้คือถังนี้คือน้ำเย็นปกตินะคะ ไม่เย็นเจี๊ยบ จะแช่น้ำเย็นเอาไว้แช่เผือกโดยเฉพาะล้วนๆเลยถังนี้ แต่ว่าตอนนี้หมดแล้ว